มากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีส้มตำปูปลาร้าค่ะ หอยแครงค่ะ ตับไก่ย่างค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันดำ เพราะว่าอยากกินแห้งๆค่ะ ข้าวสวยกะหล่ำปีมาจากกินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีจ้า มากินข้าว ส้มตำปูปลาร้าค่ะ ปูนาท้องไข่ อร่อยอร่อยจ้ะแซ่บ ตับไก่ดำๆนี่คือเราปิ้งให้เขาแห้งนะคะ ด้วยหม้ออบไอร้อนค่ะ อืม หอยแครงค่ะ หอยแครง งวดนี้ซื้อตัวเขาไม่ค่อยใหญ่นะ แต่เปลือกเขาโตโต ผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าเนี่ย จะกินหอยแครงกับไอ้นี่ค่ะ ส้มตำ ตับหน่อยเนาะ อืม เอาไปลวกด้วยน้ำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม แคบหมูก็มีจ้ะ ซื้อมา แคบหมูปกติจะชอบทำเอง อร่อย คุ้มด้วยจ้ะ อืม ปูนาหอมหอม สาหร่าย อืม วันนี้ส้มตำ สมบูรณ์แบบมาก ทุกครั้งไม่ใช่เครื่องเขาไม่พอหรืออะไรนะ บางวันเราตำอร่อยก็มีไม่อร่อยก็มีเนาะ อืม วันนี้แบบพอดีมากๆ อันนี้เป็นมะละกอที่ปลูกในประเทศญี่ปุ่นค่ะ อาจจะสู้ของบ้านเราไม่ได้แต่ก็อร่อยค่ะ โอ้ยอร่อยมาก ผักสะเดาก็มีไม่ได้เอามา ผักลิ้นฟ้า เอาไว้กินกับน้ำพริกเนาะ ซับ ตับไก่แห้งๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินเนาะ อืมแห้งโอเคอ่ะ ข้าวสวย จะชอบข้าวสวยมากกว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวถ้าเหมือนเรามากินเล่นนะกินอร่อยอยู่ค่ะ แต่ใช่กินอิ่มท้องก็ต้องข้าวข้าวสวยจ้ะ อืม ฟินเวอร์แท้ <laughs> อร่อยแท้ ตำเองอร่อยเอง ไปกินที่ร้านก็ไม่อร่อยเหมือนเราตำเองเนาะ รสชาติที่เรากินเรากำหนดได้เนาะ ยายดาวสับมะละกอไม่เป็นนะคะสับเป็นแต่ว่ามันกระเด็นกระดอนเอาใช้ไม้ขูดเอาจ้ะ <laughs> มันกระเด็นกระดอนก็เลยขูดเอาเลย ถ้ามะละกอสดๆใหม่ๆนะเรามันก็น่าซื้อกินน่ะ ถ้าไม่เจอแบบซื้อมาแล้วมันเหี่ยวๆ ถ้าสดๆเอามาตำมันอร่อยเนาะ เดี๋ยวจะชิมแคบหมู อืม ว่าจะอร่อยสู้ของเราได้ไหม นี่ คิดว่าอันนี้ไม่น่าจะได้ตากแดดนะ อร่อยไหมอร่อย แคบหมูที่ร้านเขาทำเอง เพราะว่ามีความสุข ปูนา ปูนาท้องไข่ ปลาร้าก็ใส่เป็นตัวจ้า ปีนี้ทำปลาร้ากินเองนะคะ ซื้อมาไม่ค่อยปลื้มค่ะ ลองทำกินเอง อืม ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ